สบายดีเนาะ ทักทายสบายดี เอฟ ซี หมดทุกคู่ทุกคนเนาะ ก็ได้มาพบกับบ่าวอ้วนคือเก่าแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มาอยู่ที่ว่า สวนยางพาราพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็หลังจากที่ว่าแล้วไฮ่แล้วนาแล้วก็บ่าวอ้วนก็สิได้เข้ามาถาง เพราะว่ายางเฮาก็ปลูกปีนี้พี่น้อง ก็ปลูกปีนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็สิได้มาถางเป็นคลองไปก็สิได้จ้าง ให้เขาเจ้าหั้นบกบกบกแปลงเป็นทางไปพี่น้องเนาะ นี่ก็อยู่สวนนะพี่น้อง ตรงนั้นจะเป็นสวนของเขาเจ้าเนาะ แต่ ตัวทั้งเทิงนั้นบ่าวอ้วนก็ได้ปลูกแล้วแต่ก็ได้ฉีดยา แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะก็ถือว่า ตัวนี้ ก็เฮาก็ปลูกปีนี้เนาะก็ยังบ่ได้ขุด ขุดเป็นคลองเทื่อพี่น้องเฮาก็จะได้ขุดเป็นคลองแบบเขาเจ้าน่ะขุดเป็นคลองไป ว่าเวลาเฮามารักษามันจะง่ายนะพี่น้องเนาะ นี่ตัวนี้บ่าวอ้วนก็จะได้ถางให้เป็นแนวทางให้เขาเจ้าก่อน เพราะว่าหญ้านี่ตึบแห้งพี่น้อง ตึบแห้งได้พี่น้องหญ้า นี่ บ่าวอ้วนก็จะได้ถางให้เฮ็ดเป็นแนวแบบนั้นแหละเนาะนี่อันนั้นก็ ที่ว่าบ่าวอ้วนก็จะได้จ้างเขาเจ้ามันมาบกเป็นทางซอยเนาะ เฮ็ดผู้เดียวก็บ่ไหวพ่อแม่พี่น้อง ก็ปลูกปีนี้ก็ประมาณสาม สามร้อยปลายต้นนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง ตัวที่ว่านี่ตัวเท่านั้นก็จะเป็นยางพาราที่ว่าเขาปลูกปีแล้วนั่น ในปีนึงมันก็จะสูงแล้วตัวนั้นนะเนาะ เขาก็จะได้เขาได้ฉีดยาเรียบร้อยแล้วตัวนั้นนะ แล้วก็นี่เขาก็จะได้มาเน้นครัวตัวนี้ให้มัน เป็นเนาะพี่น้องเนาะ นี่แต่ที่ว่าเขาพุทาง หญ้าตึบหญ้าหุ่มไปนี่มีบางต้นก็ต่ำๆพี่น้องเนาะมันขึ้นบ่ได้เพราะว่าหญ้ามันนี่สูงพด เนาะ แล้วแล้วหน้าละบวนก็สิได้ มาเบิ่งสวนเนาะก็ที่ว่าจะได้มาบวชบัตรรักษาสวนนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็ หลังจากที่ว่าแล้ว หัวแล้วสวนแล้วบ่อ้วนก็สิได้ ไปถ่ายคลิปเนาะก็คือไปถ่ายคลิปนำบ่าวลี่ล่ะกับบ่าวลี่ก็ สวนอยู่แต่ว่าบ่าวอ้วนนี่ก็บ่ค่อย มีเวลาที่ว่าจะออกไปถ่ายคลิปนำบ่าวลี่เนาะก็คือบ่าวลี่เพิ่นก็ได้เดินทางไปที่ แขวงหลวงพระบางเนาะก็คือจะไปทำภารกิจนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง ก็ที่แรกก็บ่อ้วนก็สิไปนำอยู่แต่ว่าข้างคาพี่น้องเนาะก็คือสวนยางพาราของเฮา เฮาต้อง ปลูกแล้วเฮาต้องได้บริบัติรักษามันนะพ่อแม่พี่น้อง ก็ถือว่าสมควรเด้พี่น้องเนาะ ก็ เฮาสิจ้างหมดก็ต้นทุนเฮาก็บ่เพียงพอนะแม่พี่น้อง เฮาก็ต้องได้เอาเหือแฮงเฮานี่ สู้ไปส่วนใดที่ว่าเฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดส่วนใดเฮ็ดบ่ได้เฮาก็ จ้างให้เขาเจ้ามาซอยพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่อ้วนก็สิได้ถางเนาะ หาหาหาที่วางกล่องก่อนพี่น้อง บ่มีขาตั้งกล่องบ่มีมือกล่องเนาะเฮ็ดจังไดเนาะ หาสิซอกไม้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวบ่อ้วนไปซอกเอาไม้มาเฮ็ดขาตั้งกล่องก่อนเนาะ โอเคเนาะตอนนี้เราก็ได้ ไปซอกไม้งามมาที่ว่าจะเฮ็ด ขาตั้งกล่องของเขาเนาะนี่พี่น้อง ตัดไม้ตายตามนี้แหละนะ จะเป็นขาตั้งกล่องได้พี่น้องตอนนี้นะ เฮ็ดจังไดบัดนี้เนาะ ลองมึง สิได้เอาเสือกนี่มัดได้พี่น้อง เสือกก็เขานี่มัดเตรียมบ่มัดมันจะตกเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เขาก็ได้ที่ว่า ตั้งกล่องเรียบร้อยเนาะ เขาจะได้ซับใช้งามใหม่นะพี่น้อง เขาก็จะได้ทางไปที่นี่เป็นข้อเป็นข้อขึ้นนะพี่น้องเนาะ หยาติดแห้งเลยพี่น้อง มีบางต้นที่ว่ามันต่ำ อยู่ หญ้ามุงมันเราจะได้ซอกเอาพี่น้อง มีสองสามต้นนี่หญ้ามุงไม่เห็นเลยเราต้องได้ คอยซอกเอาเลยพี่น้องเนาะ โอเคเพื่อนพี่น้องเนาะ สำหรับ ทางนี่ก็ถือว่าสำเร็จเนาะ ทางโค้งพี่น้องนี่ ตึบแบบนั้นเลย อ่าเกือบเบิดมือเลยพี่น้อง ทางโค้งจำเต้ หัวดอยพุ่นเนาะทั้งดอยพุ่นลงมาลงมาลงมาพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าการถางคลองก็สำเร็จแล้ว อันยังแต่ที่ว่าเขาจะ ขุดแปลงเป็นทางไปเนาะ พี่น้องเนาะ คันเขาบ่ขุดนี่เวลา เขาเที่ยวมาหักสามนี่ ยากเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นดินดอยดินสั้นนี่พี่น้องนี่ จะสังเกตเห็นเนาะ พาเถอะพี่น้อง ย่างขึ้นดอยพี่น้อง ทางลงกันย่างขึ้นนะ เกือบมืดมือเลยพี่น้อง สมควรเลยพี่น้องเนาะ นี่ ทางไม่คอไม่คอไปนี่การเอาพุททางนี่ไม่เห็นต้นยางพี่น้อง ต้นยางมันจะอยู่ หญ้ามันจะสูงกว่า ต้นยาง เขาไม่เห็นเนาะ บ่ทางที่เราจะไปพี่น้องเราต้องได้ทางก่อน พาเถอะ เมื่อยพอสมควรพี่น้อง จะเป็นปลาไม่ ไล่ไม่เหี้ยนี่แหละพี่น้อง ปลาไม่ไล่ไม่เหี้ยนี่แหละ เราก็จะได้ขุดเป็นโค้งไว้นี่แหละพี่น้องนี่ ขุดเป็นทางไปแบบนี้เนาะ ถ้าว่าเป็นดินเพียงนี่เขาก็จะบ่ได้ ขุดเนาะ อันนี้มันเป็นดินดอยพี่น้อง เราต้องได้ขุด ครับ ลาวขุดก็สมควรพี่น้อง จำแต่พุ่น พุ่นแหละพุ่นขุดนะพุ่น หอดพุ่นเนาะพี่น้องเนาะพุ่นแหละจนจำ บอนที่ว่า ส่วนเขาเจ้าบอน เป็นเป็นพุ่นแหละเนาะ นี่พี่น้อง ยางนี่ปลูกไปนี่มันก็ท่วมหัวเราพี่น้อง มีบางต้นก็ต่ำต่ำนี่ ตัวนี้ก็ว่าต่ำ ตัวนี้ก็สูงเลยพี่น้องเนาะปลูกพร้อมกันได้พี่น้อง เพิ่นนี่บกกินนี่เลย พาโถเพิ่นบกนะ อีหลากอีเรือเลยพี่น้องเนาะ พาโถแข็งบ่ดินนั่นแข็งบ่
โอ้สุดยอดเลย
แข็ง
สุดยอด
บ่แข็งเด้เบิ่งนี่ดินคือซุ่มๆไว้ พอบกได้อยู่เนาะ
อืมเข้าไปได้อยู่
เต็มที่ได้พี่น้องเพิ่นว่าดินจะแข็งหน่อยนึงนี่ ว่ามันวิดฤดูฝนแล้วพี่น้อง เพิ่นก็ไปซื้อนี่แหละนี่ จะเป็นแถวซื้อไปนี่เนาะพอดีซื้อแจงหัวเลยพี่น้อง จะเป็นคลองเป็นคลองไปนี่ที่ว่าเขาทางเบิ่งกับงามตาอยู่พี่น้องเนาะนี่ จะเป็นคลองเป็นคลองจำเตี้ยหัวดอยลงสุดตีนหางดอยพุ่นเนาะ ฮะก็สมควรพี่น้องเนาะ เมื่อยสมควร ธรรมศาสตร์บ้านเฮาพี่น้องนี่ ป่าไม้เขียวอมชุ่มไปงามๆพี่น้องเนาะ ค่อยคำลงแรกแล้วพี่น้องตอนนี้นะ บ่ายๆสามสี่โมงนี่แหละ ฮ้อน อ่าเดี๋ยวพี่น้องเนาะ เมื่อยเต็มที่ สมควรมื้อนี้นะ ขนาดว่าเป็นฤดูฤดูหนาวเนาะ ยังฮ้อนพี่น้อง ก็โอเคเนาะไปพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็จะได้เอามาตอนมาฝาก พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนี่ได้ติดตามรับชมนำกันเป็นซ้ำนี้ก่อนเนาะ ค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไส เฮากะคอยติดตามรับชมและให้กำลังใจกันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบใจนำ ท่านผู้ชม เอฟ ซี หมดทุกคนเนาะที่ว่า ยังติดตามและก็ให้กำลังใจกับบ่าวอ้วนมาเนาะก็ขอขอบคุณขอบใจ เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ที่ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง